ตัวละ
เฮ้ยมาแล้วครับโอ้โหขณะนี้นะฮะ
มาไป 1-1 กับทีมพี่โอเอว่ะ
ผมอยู่ในหน้าตัวละครของ HON นะฮะ
1-1กับทีมพี่โอไป5ทีมพี่โอเอว่ะ
ฮะ เราปะท่าใครนะ
เออเนี่ยเอาต้านี้ดีกว่า
ก็นะครับ ผมทดสอบใหม่ๆนะครับกับคลิปนี้นะครับคลิป
ต้าปัญญา
HON นะฮะก็อยู่กับโอเอนะครับกับคุณก๊อฟนะฮะ
ใคร
ใครใคร
เปล่าเมียหรอก ก็ผมเนี่ยเปลี่ยนไมค์ใหม่จากไมค์หูฟังนะครับเป็นไมค์ตั้งโต๊ะ
ใคร ใคร ใช่เหรอ
อืม โอเค เป่าไมค์ทำไมวะ
โอ้โห
ก็
ตายแบ
ก๊อฟ
โอ้ย
ว
นะครับ
โอ้ยอย่าตีแล้ว
ทำการเล่นเดวเลอร์นะฮะ
พี่อย่าเล่นเป็น
อูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะโอ้โหแต่ละตัว
เอ้ยเอเล่นลาเป็นใช่ไหม
โอ้แต่ละตัว
ทำไมอ่ะก็พอได้
ช่างน่าสะพรึงกลัว
พี่ว่าจะแรกพี่ว่าจะเอาตัวอะไร
ตัวอะไร
จะเอาตัวอะไร
อ๋อตัวอะไรครับ
พาเพชร พาเพชรมาเตอร์ ไอ้พาเพชรมาแรกแรกกับมาลาเลยไม่เป็นไรหมดละ ไอ้จะหยิบมาลาทำไมหยิบมาเสียงไปเลย
เอ้ยข้าเล่นตัวอะไรดีอะข้าเล่นตัวอะไรไม่เป็นเลยอะ
เอแนะนำนะคือมาปุ๊บอย่าเพิ่งตันนะรอมันเหนียวจากรูได้ก่อนแล้วค่อยตัน นะ มันก็คงเล่นฟอร์เคนไม่ก็อะไรโง่ๆหลวมๆนั่นไง
เป็น
โง่ๆหลวมๆอย่างเนี้ยแหละ
เล่นไม่เป็นอะ ผมเล่นไม่เป็นนะครับกอล์ฟครับ เข้าใจผมหน่อยเดียวเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งครับ
ครับ ครับ
ผมเป็นเด็กใหม่ครับ
ครับ
เด็กใหม่ในวงการเกม
ครับ
เออกอล์ฟแล้วเองคุยกับพี่เขาไปไหนอะสกายเหรอ
ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยเลย
เอา เอาแล้วเองรู้ได้ไงว่าพี่เขาจะเอาตัวอะไรอะ
ก็ไปเกียงพูดไง
เอา
สื่อสารกันทางโทรจิตด้วย
เงิม
เฮ้ยรอบนี้จะทำไงดีเนี่ยไม่อยู่ฝั่งลีเจียนเนี่ยเอาไม่เป็นไรเอาดึงทางนี้ก็ได้นะ ไปบนกัน ไปล่างเหรอมาล่างมาล่างเอมาล่าง มานักฟาร์มเหรอ
ข้าไปไหนอะ ผมไปไหนอะ
นักไปกับเควียง
ข้าไปไหน
ไปบอล
ไปกับพี่เกียงนะ พี่เกียงผมไปด้วยพี่
ไอเอออกมานามา
ไปด้วย
ไม่ใจดีทำไมเพื่อน
ตามตามพี่เกียง
แป๊บนะ มันล่างไม่ได้เหรอตรงเนี้ย
ฮะ
มันล่างมาคิวไม่ได้
เอ้า ไอ้ก๊อฟบอกให้ไปกับพี่เกียงไงครับ
เนี่ยพี่ต้องไปบอลนะ คลิปเรามันปล่อยยาวกว่า รู้แล้วคลิปฝั่งนี้มันปล่อยไป คลิปฝั่งนี้มันเดินตรงมันไม่เหมือนเลนบนเลนบนมันเดินอ้อม ตรงนี้ก็นะ เอ๊ะเข้าไปอยู่ดิ
คลิปจะมาแล้ว
เข้าไป เดินออกมา สัตว์ โอ้อยากจะยิง ทำไม่ได้แล้วแหละโอเท่ไม่ได้เลย
เชื่อดิบนน่ะเจอพีเดชัวร์เลยบนน่ะ เชื่อปะล่ะ
ไม่เชื่อ
อ้าวเดี๋ยวดู โถ
โถเลยอะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพีเดมันมาบนชัวร์
นี่ล่าง
อามาดอนใช่เหรอ
ฟาร์มเป็นคนละฝั่งแม็กมั่วครับ
โทษครับ
จริงวะครับมั่วครับจริงๆ
เพเบิลอ่ะ
เอ๊ะดูแล้วทำไง
เพเบิลมาบน
มานี่ อยู่ด้วยตัวเอง
ยิง
โอ้ยสัตว์เอมึงรอดแล้วตายไปโอ้โห จะเกี่ยวยังไง
I believe I can fly
เอมานาหน่อย
เออ
อย่าเพิ่งเทพซ่าสิเอ
เออ เอาดิ เอาดิ ยิง ยิง
เอาแม่งเลย ตัวใหญ่ก็ใส่แม่งเลย
โอ้โหน้ำสะบัดเออ เอ้ย
เห็นตัวนั้นเปล่า
เออ ข้าคือผู้รอดชีวิตเนี่ย หน้าสะบัดเลย
เอเอาเลย
โอ้ย ก๊อปโหด
กลับบ้านแล้วนะจ๊ะเอจ๋า เอระวังตาย
พี่เกียง พี่เกียงลาจังพัน ลาจังพัน ลาจังหน้าตาดี
รวมใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองรังพระ
พระ
ใช
ผู้ปิดทองแล้วพระ
่ เทพซ่า
พระบาทสมเด็จพระ
มัน 07
ปรมินทร์ พอ เอ้ยนี่ถ่ายคลิปอยู่วะเนี่ยลืม
เทพซ่ามัน07อย่าเลือกเบลเฟต่อสัตว์
เออ
เสียเออว่ะ
ลาดอย่างพัน เอ้ยตัวอะไรวะมา เพปเบิล
เอก็เสือก โน
โอ้
โนแมนมันปัญญาอ่อนแล้วนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูแล้วรอบแรกคิดว่าคิวได้รอบใช้ป้อม
ไม่
ตอนแรกกูเป็นกายภาพเว้ย เจาะกระดูก
กระป๋อมมีกระป๋อมมีกระป๋อมดิ
อีกตัวมันไปอยู่ไหนวะ
ยิงแม่งแล้วยิงแม่ง
ศัตรูหายไป
หายไปแล้ว
ศัตรูมาแล้ว
เยี่ยม
เอมันเงียบเอ่ย
เฮ้ยโห
ลืมไปว่ากดปรับเป็น control
พี่เบามา
นั่นไงว่าแล้ว
พี่เบามานี่แบบน่าสะบัดอะ
ฮะ มาแล้ว
เอ้ยทำไมพี่ว่าเขาเวลไวอย่างเลย
อยู่เลนกลางครับ
อ๋อ เออเลนกลางเวลคนเดียวนี่หว่าลืมไป
นี่แน่เห็นไหมจีโต้มันใหญ่
ได้รองเท้ายัง
ๆยังพอได้แล้วรองเท้าได้แล้ว
ฮะยังไม่ได้เห็นวิ่งเป็นเรืองแสงอย่างนั้น
ได้แล้วรองเท้า
โคตรไม่ได้เลย ใช้เลือดแบบไม่ต้องกลัว
มีเรื่อยๆนี่
เอามาลาเกิดตอนแรกๆนี่จะดีมาก
ถอย วิ่งเลี้ยงเลี้ยงไว้
โอ้ยเฉียวก้นไป2 มิล
ตาย แต่มีเกิดใหม่
ตาย นี่คือตาย
บอกว่าตายแต่มีเกิดใหม่ รวมใจไฟทวิน เป็นผู้เป็นทองหลัง
เรามันดันมา
ทอง
มันอาจจะนึกว่าฆ่าตายก็ได้ เดี๋ยวไปช่วย แต่มันไม่เชื่อแล้ว
รอครัส
เอฟ่า07 ประเภทจัดจ้า
จัดจำ
จัดจำแจมเลยจัดจำแจม
เอ้ย เอือก
นี่
หน้าสะบัด
เขาเรียกจัดจำแจมจัดแบบจำแจม
โนแมดมาแล้วครับ
ตะโคร วิ่งตามอยู่ แน่
ตายตายแล้วโนแมดอะ
แน่
โอ้ทีเดียวโน
ยัง
เอ้กูขอ
แมดอะ
ทำไมวะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง นึงนะกำลังงง ออกไงวะอ๋อ
ก็พิมพ์อะไร
ไม่ได้พิมพ์
อืม
ร่วมใจไปทวิน
เวล6แล้วมีอันติแล้ว
ก็ไม่เลยจะให้
มาว่าแล้ว นี่จะได้ไกลขึ้น เดี๋ยวล่อตีนี่ทำตัวล่อตีนี่
เอ้ยพี่เกียงคิวโนแมได้ ดันบนแป๊บ
อ๋อเต็มตัวคิวนะ ไม่มีสกิลเหรอ
เดี๋ยวเขาดันบนนะ
มันเอากลางอ่ะหน้าไม่รู้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยว ข้าดันป้อมบนอยู่หนึ่ง
โทษทีวิ่งช้า
ตายเลย
เขาเรียกว่าโหดไง
ไม่ได้ มา
ยังคิวได้
หมดเลยวะ
ไม่สาระ ไม่สาระนะ
เอ้ยต่อไปมันจะมาบนหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเสียว
ใช่แล้วแม็กมันจะไปหานายแล้วนะ นี่เชียร์ลองดูดีๆสิ มันจะว้าไปหานายแล้ว แม็กระวัง
ยัง
ระวังตายไม
ยัง ยัง่ไม่ตายโอ้มันอยู่กลาง
มันอยู่กลาง
<laughs> มันอยู่กลางกันเต็มเลย
แล้วก็มากะมาล่างตัว
ดันบน ป้อมบนจะแตกแล้วนะฮะ จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
หายหมดนะ
อีกนิดเดียวนิด
ไม
ทำไมฮะ
เดียวนิดเดียว
่ตายแน่นอน
ตายคุย
คีตี
ตอนเล่นเรือ
มึง ความจำหัวมั่งสัส
ป้อมบนจะแตกแล้วครับ
เฮ้ยเราของเรื่อยๆดีกว่าได้แล้วได้แล้ว นี่ไง นี่ เราได้แค่อันเดียวเองสัส
อีกนิดเดียวก็แตกแล้วครับพี่เกียง
พี่เกียงเขาเทพซ่าไงไม่เป็นไรหรอก
เทปซ่า อีกนิดเดียวก็แตกแล้วพี่ แตกแล้วเยี่ยม
แตกแล้วด้วย
กดจะตี
เออ
มาช่วยแบล
เออน้องแมท
ตายเลยมันไม่ปกป้องเราล่ะ สัตว์ทำหน้าที่ทุกอย่างให้ดีที่สุด้
โอ
เดี๋ยวจะซูมค่าได้คิดผิด
ไม่ตาย
เทพซ่าไง ดันป้อมบนแป๊บไอ้ดันป้อมกลางแป๊บ
มันใช้เดโออัลต้าเก่ามันคล่องมือกว่ามันมีการลากที่ใหญ่ดี
โอ้น่าสะบัด
มันมี 3 นิ้วเชียว
เทพซ่า
ดีที่ไม่โดน skill มัน
กดผิด
ไม่ก็ไปหามันทำไม
น่าสงสาร จิตใจช่างโสเภณี กูตายเป็นเพื่อนเต็มที่ ที่ไหนมีฉันมีเธอ
รอคลัส
บ่นอะไรวะ
เพื่อ นี่ตายแล้ว โอ้เล่นเร็วไม่เก่งเลยว่ะไม่มีบิงไง
คงไม่รอด
เออยิง ยิง
ถามเนี่ยตอบยัง
ถามเนี่ยตอบยัง
ถามตอบเหี้ยอะไร
โนแมทโนแมทโนแมท
ถามว่า โหด โหดหรือเปล่าอะไรน่ะ
โหดปะล่ะ
มัน skill มาเหมือนไม่รู้เรื่อง
เอบวกกัน
ดูดิคีปค่ะ มัน
เอาเลยไหม
บวกเอาเนี่ยต้องช่วยมันหน่อย เอาเด ขีดวิญญาณนะมีไหม ฮุก ตันผิดที่นึกว่ามันจะหนี อะ ไม่รอดหรอก
ไม่รอดหรอก
คิดจะรัดยังเลยไป100 ปีไหม
ไม่ได้ล้าจะซูม
นั่นแหละ
เยอะไปเลยไปแสนฟ้า ไม่ตาย
โอ้ยิงซูมคีบอะคิดดูดิ ซูมผิดตัว เนี่ย เนี่ย
ลืมไปแล้วบอกว่าผมมีเกิด
เนี่ย
แล้วก็ตาย
เนี่ยฮะโอ้โห
เลิบเลย
ไปเลย
การฆ่าอาจจะทำให้คุณเก่งแต่การตีป้อมทำให้คุณชนะ พันนะ
ไม่ทำให้คนเก่งเลยทำให้คนเก่งวิดีโอคนนี้อย่ามั่วสิ
รู้สึกเซ็กซี่ ออกของแป๊บ
ก็คุณมันฮาร์ล็อกเกอร์
ที่อะไรฮะล็อกเกอร์ครับ
อย่าเดินตามมันดิ
อ๋อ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 
ขวดมีทำอะไร
ไม่อ่ะยังหนูไหม
ก็แล้วแต่ล้อเล่น
นานแล้วแต่ด้วยแล้วแต่ด้วย เดี๋ยว
โลกีไงประเภทท้าคนไม่มีทางสู้
อันนะ
เออ ท้าเด็กไง
อะไรอ่ะเด็กมันนี่
เด็กมันอะไร
แค่ตาย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เซ็กซี่ ซูมยิงยิง อันยกกูแล้ว ยิงกูยิงยิง กูโดนอะไรวะ ยืนบวกป้อม
4 นาทีนี้จะชนะแล้ว
โนแม้มันกา
เปิดประเสริฐยิงป้อมเลยดีกว่า เดี๋ยวไล่ยิงโนแมสก่อน โอ้โนแมสเจ็บจุงเบย
ไม่ร้อยคาเมียนติก่อน
โอ้ยไม่ กำโทษ
มีคอน
ชนะเฉยครับ
เร็วสเต็ปดี
มีเสียงคอนด้วยครับ สเต็ปดีมีใจไปกว่าครึ่งเอาเอไม่ออกเอ โอ้ยไม่ออกอ่ะ
แล้วแม็กไม่ออกอ่ะ
อยากตีป้อม ต้นไม้โลให้มันแตกก่อน
ออกได้แล้ว
<laughs>
ออกมาเล่นตามใหม่สิแม็ก
โอเคโอเคออกมาแล้วครับโอเคนะฮะ
เดี๋ยวมึงออกมาได้แล้วเอาสวรรค์คุยอะไรอยู่ได้
คลิปนี้จบไปด้วยดีครับ เย้จบแล้ว